ส่ายข้าวกินกับตำบักหุ่งฮ้อนๆ ก่อนพี่น้อง ข้าวเที่ยงจ้า ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงยาย แต่ว่าข้าวเช้าลูกสาว ข้าวร้อนๆ กินกับส้มตำอร่อยมาก รอไปตำส้มตำจ้า ตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง ตำมะละกอให้ลูกสาวก่อน ข้าวเช้าเพิ่น ยายบ่ทันอยาก ข้าวเช้าเพิ่นแต่เป็นข้าวเที่ยงเด้ สองเวลารวมกัน <laughs> จั่งบ่เปลืองเพิ่นว่า ที่แท้เพิ่นตื่นสวย โอ้ ปิดเทอมเนาะ ก็ตื่นสวยจั่งซี้ล่ะ จั่งสิตื่นเช้ามาหยัง ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ปลาร้า ผงนัวกับอันนั้นใส่แล้วน้ำตาล โอ้ย บักเขือเทศ ฟงถืกคาง คือบ่เข้าปากโลด ฮะ สิได้พอดีแน่เนาะ กะเปิบกะปาบ นิดนึง
ตำถั่ว
ใครจะตำถั่ว
บ่ ก็หมายถึงว่ามื้อแลงตำถั่ว โอ้ย
บักถั่วเข้ากล้อง พี่น้อง เพิ่นบ่เห็นกล้อง เจ๊ใหญ่เพิ่นบ่เห็นกล้อง เพิ่นไปเก็บบักถั่วมาบ่ มันลัก เอา มันลักมีหน่วยใหญ่ปาน มื้อทอดมันน่ะบ่มี อุ้ย ส้มตำน่าอร่อยมากเลย
ไหนทอดไข่ อุ้ย ทอดฟองเดียว
ทอดแต่ว่าฟองหนึ่ง
ปวดหัวอีกแล้ว
ปวดหัวบ่ได้กินกาแฟ
โอ้โห
เอิ้น ทอดไข่ซื่อๆ เปลืองซันไลต์
เสร็จแล้วจ้า ส้มตำ ส้มตำคุณนายสายสมร กินกับข้าวฮ้อนๆ